อีกไงท่คงนาทีครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องเล่นยังไงอะเล่นมาตี่ไปอย่างไอ้ตัวนี้เพี่จอกูเด้งโหลดตรงไปไหนวะเด้งเปล่าดอายเด้งเปล่า คือจอผมแม่งดาวโหลดแล้วแม่งจอแม่งหลุดออกมาด้านซ้ายด้านขวาเด้งด,ดิตั้งห้องดิเด้งเปล่าไม่เด้งไม่เด้งพี่เออถ้า <c oughs> ยัางไม่พร้อมตั้งห้องได้อยู่อ่าเด็กพร้อมทุกคนนะยี่สิบแล้วนะเด้งเด้งบอกบอกมาเด้งบอกมาเด้ง<อ>ช่วยตั้งห้องตั้งตั้งห้องตั้งห้องพี่แป๊บนะมันมันมันดันเดือดับ เรารออยู i i: ่เซิร์ฟติงเนี่ยมาเดี๋ยว้าะแข่งดิอยู่บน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 อยบนบนข้างหน้ารอรอต่อข้างหน้าแลนดนเถียงนะที่ที่ข้างหน้าแชมน่ตัวแชมน่ตัวับับคู่ับคู่ับคู่ซับซับเออตัดข้างหน้าไนราปลาหปัดปัปัดรัวรปัดรัวมันควรปัดรัวเสกเสกข้างหน้าตัวเสกข้างหน้าตัวสาแชมป์เรดิไปต่อยเสกเดิไปต่อยเสกเดิไปต่อยเลยเชือกูไเดิไปเชือกู่ดิไปต่อยเดินไปต่อยโยชาวโยชาวนี่เนี่ยตัดตัดไอตอมตอมไปตอมไปต

วิตัวนึงมีตัวนึงอยู่ปะผมไม่ได้ไม่ได้หมดแล้วหมดแล้วปาหน่อยปาหน่อยเยอะเลยสองแล้เราที่เราต้องอยู่หลังๆเลยนะที่เราต้องอยู่หลังๆเลยหลังเลยเออตาเพื่อนตาเพื่อนรอด้งอ้างคางคางคาเนี่ยเี่ยโไหไหไหนไหามามหามไว้เออทาไว้ทัไว้ักัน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 

ไอตอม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 อตอมไอตอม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 ไอตอมอตอมอตอมไอตอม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 ไอไอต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 อไอ